สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเราอีกแล้ว หลังจากที่เราไปเที่ยวแล้วก็ห่างหายจากช่องมานานมากนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำลอนผมแบบง่ายมากด้วยอุปกรณ์แค่3อย่าง เริ่มกันเลย อย่างแรก 1 ค่ะ ยางมัดผม 2 หวี 3 ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนที่หนีบผม วันนี้เราใช้เป็นของยี่ห้อฟิลิปนะคะ มา เริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก็คือทุกคนมัดผมนะ แบ่งครึ่ง แบ่งผมแบบนี้ เอาเห็นแงวไหมข้างหลัง ข้างหลังมีแงว อ่ะ แบ่งผมก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราเป็นคนผมค่อนข้างหนานะคะ อ่ะ ทุกคนหนีบไปเลยค่ะ เราจะหนีบตรงก่อนนะคะ หนีบให้มันแบบเกิดความร้อนนิดนึง เสร็จปุ๊บเพื่อนๆ หนีบมาอย่างนี้ หมุนออกนะคะ หมุนออก เราจะหมุนแบบนี้ก่อน ค้างไว้สัก 1 2 3 แล้วก็ม้วนอย่างนี้ แล้วก็ ปื๊ดอย่างนี้ ม้วนออกก็จะได้แบบประมาณนี้ ทำอีกข้างหนึ่งก็คืออย่างนี้นะคะ ตะกี้หมุน ออกไปฝั่งนี้เนาะ อันนี้ก็หมุนออกเหมือนกัน หมุนแล้วก็ค้างไว้ประมาณ3วิ 1 2 3 แล้วก็ม้วนออกอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ตรงปลายแล้วก็ปล่อย ไม่เหมือนกันซะงั้น ก็จะประมาณนี้ ทำไปก่อนค่ะทุกคน มันก็จะออกมาประมาณนี้ ไม่ค่อยเหมือนกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆ ความสวยจะมาเองจ้า ชั้นแรกเสร็จชั้น2จ้า ชั้นที่2 อันนี้คือแบบฉบับรวดเร็วมาก เวลาที่เราแบบ ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องการแบบว่า เขาเรียกว่าไม่ต้องการความเป๊ะปังมากนะคะ อันนี้เราก็แบ่งช่อนี้ก่อน เอาช่อนี้ก่อน ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน หนีบมาถึงตรงกลางแล้วก็ม้วนออก เห็นไหม ถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บค้างไว้3วิ 1 2 3 แล้วก็ปล่อย แล้วก็ม้วนตรงปลาย เห็นไหม โอเค แล้วก็ปล่อย มันก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ มาทำฝั่งนี้กัน เหมือนเดิมค่ะทุกคน อ่ะ เราแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อน อีกช่อหนึ่งเราไว้ข้างหลังก่อนนะ เพราะถ้าช่อใหญ่ไปมันจะไม่เป็นให้นะคะ ตรงนี้หนีบตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็หมุนออก หมุนออกเสร็จปุ๊บ หมุนมาอย่างนี้ แล้วก็ค้างไว้ 1 2 2 3 เสร็จปุ๊บก็ม้วนออกนี้ แต่ว่าข้างในยังหนีบอยู่แล้วก็เลื่อนมาตรงปลาย โอ้ไม่เจ้า <laughs> ประมาณนี้ทุกคน เห็นไหม มันเหมือนมันจะไม่สวยนะ แต่ว่าพอเราทำไปแล้วมันก็ได้อยู่ ไม่ต้องการแบบความเป๊ะของลอนมากนะคะ เหลือช่อสุดท้าย อันนี้เป็นช่อข้างหลัง เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน หมุนมาตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็ปล่อย แล้วก็อย่างนี้ ก็ข้างหลังก็จะประมาณ แล้วข้างหน้าก็จะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ช่อสุดท้าย เราทำแค่3ชั้นพอนะทุกคน เป็นคนผมหนา แล้วเวลาเราทำอ่ะ เราแบบค่อนข้างที่จะมีความขี้เกียจในการทำผม เพราะว่าผมเราหนา เราก็จะทำช่อข้างหลัง อันนี้คลิปนี้แบบง่ายมาก ตรงกลางใช่ไหม แล้วก็ม้วนออกแบบตะกี้เลยค่ะ ม้วนออกแล้วก็ค้างไว้ประมาณ3วิ 1 2 แล้วก็3 แล้วก็ปล่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนตรงปลาย งงไหม <laughs> อ่ะ ลองกันอีกช่อหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ใช่ไหม หนีบตรงกลาง แล้วก็ม้วนออก ม้วนออกเสร็จปุ๊บ ให้ตรงปลายมันอะมาอยู่อย่างเงี้ย ตั้งฉาก หันหน้าหากล้อง 1 2 3 แล้วก็ปล่อย ปล่อยเสร็จเราก็จะหมุน หมุนตรงปลาย ปุ๊บ ให้มันโค้งหน่อย อันนี้ช่อสุดท้ายแล้วนะ ข้างหน้า หนีบมาตรงกลาง หมุน ปุ๊บ 1 2 3 แล้วก็ม้วนออก เห็นไหม มันก็จะสวยเองมันนะทุกคน เหมือนจะยากแต่มันก็ไม่ยาก อ่ะ เอามาตรงนี้ อ้าว ยังไงล่ะนี่ งง งง งงกล้อง อ่ะ <laughs> เสร็จปุ๊บตรงกลาง ม้วน ปุ๊บ อย่างนี้ เห็นไหม ไอเนี้ยมันจะออกมาข้างๆอย่างนี้ นับไป3วิ แล้วก็ม้วนออก แล้วก็ปุ๊บ ไปอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ เหลือช่อสุดท้ายข้างหน้า หนีบตรงกลาง อย่างนี้ใช่ไหม ตรงกลางหมุนออก หมุนออกให้ปลายมันอย่างนี้ 1 2 3 เสร็จปุ๊บหมุนออกมาอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิม ลูดออกไป อ่ะ เห็นไหม อันนี้ก็จะได้ทิ้งไว้ให้มันไอ้นั่นแป๊บหนึ่ง ทิ้งไว้ให้มันแบบ เซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง มีแมวนอนอยู่ข้างหลังทุกคน อ่ะ เสร็จปุ๊บ พอมันเริ่มเย็นตัวนิดนึงด้วยความ เพิ่มความเป็นธรรมชาติให้มัน เราก็จะหวีนิดนึงค่ะทุกคน หวีนิดนึง เห็นไหม มันก็จะได้ ลอนแบบ ตั้งใจไม่ตั้งใจแหละ เวลาเราไปเที่ยวทะเลหรือว่าเวลาเราไปแบบ ไปเที่ยวอะไรเงี้ย มันก็ได้อยู่ง่ายด้วยทุกคนเห็นไหม อันเนี้ยปุ้ยทำใช้เวลาทำไม่ประมาณ5นาทีได้ ก็จะมีความเป็นธรรมชาติ พองๆหน่อย ถ้าใครแบบว่า ผมไม่หนาหรือว่าผมบางอ่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียว ปุ้ยเป็นคนผมหนามาก ใช้เวลาแบบ5นาทีเอง ง่ายแล้วก็สวย มันจะไม่ได้เป็นลอนแบบ ตั้งใจอะทุกคน ลองทำดูนะคะ ทรงนี้ง่ายมากๆ